คุณสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมลูกถึงไม่มีแรงบันดาลใจเลย ทำไมเขาไม่มีความฝันสำหรับอะไรเลย สิ่งที่อาจารย์เจอบ่อยก็คือว่าเด็กที่ไม่มีแรงบันดาลใจเนี่ยมักจะมาจากครอบครัวที่พ่อแม่จัดหาให้ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เด็กมีลักษณะที่นั่งรอการ service จากพ่อแม่หรือจากคนในบ้านนะคะ จริงๆแล้วการมีแรงบันดาลใจเนี่ยมันเป็นการที่เรามองเห็นอะไรบางอย่างในสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงอะนะ คือเรามองเห็นไปในความฝันของเรา มันเป็นการที่เราตื่นตัวแล้วก็มีความปรารถนาบางอย่าง เรารู้ว่าเราอยากจะได้อะไร เราอยากเห็นอะไรเกิดขึ้น เราอยากจะได้มันมา เราอยากจะทำให้มันสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องอาศัย การที่เรามี ความตื่นตัวและตื่นเต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดเราเลี้ยงลูกในแบบที่ ให้เขา อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้อะไรมานะคะ เพราะว่านั่นจะทำให้เขา มันเป็นการเลี้ยงดูที่ทำให้เขาไม่ต้องต่อสู้นะ พอไม่ต่อสู้เราก็ไม่เกิดความกระตือรือร้น ไม่เกิดการที่จะเรียนรู้ที่จะบุก ที่จะพยายาม ที่จะลำบาก แล้วก็เกิดความอดทนนะคะ จริงๆแล้ว inspiration หรือการมีแรงบันดาลใจเนี่ยนะ มันจะต้องตามมาด้วยการมี determination หรือความมุ่งมั่นนะคะ ความมุ่งมั่นหรือการที่คล้ายๆกับว่าจดจ่อกับมันมุ่งมั่นว่าเราจะต้องเห็นอันนี้ให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เรามีแต่จินตนาการแรงบันดาลใจอยู่ในหัวไม่ได้ เราจะต้องทำออกมาให้มันเป็นรูปเป็นร่าง ด้วยความตั้งใจเด็ดเดี่ยว และการตั้งใจเด็ดเดี่ยวเนี่ยก็จะต้องตามมาด้วย commitment หรือเราเรียกว่าการอุทิศตัวที่จะทำ เขาเรียกว่า สละทุกอย่างเพื่อให้งานอันนี้สำเร็จ มี commitment มีการอุทิศตัว มีการลงทุนลงแรง ซึ่งอาจารย์พบว่าเด็กที่พ่อแม่เลี้ยงมาอย่างสบายๆเนี่ยนะ มีชีวิตที่สบาย ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องเหนื่อยยาก ไม่ต้องขยับตัวทุกสิ่งก็จัดหามาให้แล้ว เด็กพวกนี้จะขาด inspiration แรงบันดาลใจ ขาด determination ความมุ่งมั่น แล้วขาด commitment หรือการอุทิศตัว แล้วในที่สุดก็นำไปสู่การทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง แล้วนำไปสู่การที่สูญเสียความเชื่อมั่น สูญเสียความนับถือตนเอง แล้วในที่สุดก็จะบอกว่าฉันเป็นคนล้มเหลว แล้วไม่ยอมที่จะทำอะไรเลย แล้วในที่สุดก็จะล้มเหลวจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเลี้ยงลูกให้ทำอะไรได้ มีชีวิตที่ ประสบความสำเร็จ วงเล็บไม่ต้องยิ่งใหญ่ก็ได้นะ แต่อย่างน้อยมีความภาคภูมิใจในตัวเอง คุณต้องอย่าเลี้ยงลูกให้สบายเกินไป เพื่อให้เขามี inspiration determination และมี commitment ที่สำคัญไม่เลี้ยงให้สบายเกินไป และต้องให้ทำงานด้วยนะคะ เลี้ยงลูกฝึกให้ทำงานสำคัญที่สุดเลยค่ะ